เวลาออกเดทครั้งแรกนิสัยแบบไหนของคู่เดทที่คุณจะตัดจบทันที ผมไปเดทครั้งแรกตอนเรียนมหาลัย ผมขับรถกระบะแล้วตอนนั้นก็อยู่เมืองใหญ่ ฉะนั้นที่จอดรถมันจะแคบมาก ผมบอกเธอว่าที่จอดรถมันแคบนะ ตอนเปิดประตูให้ระวังด้วย เธอก็สวนมาว่านี่ต้องมาสอนฉันเรื่องเปิดประตูรถด้วยเหรอ แล้วเธอก็เปิดประตูชนรถข้างๆจนได้ คนที่ชอบพูดขัดตอนที่ฉันพูดอยู่ ทั้งๆที่ฉันกำลังตอบคำถามที่เขาถามด้วยซ้ำมันแปลว่าคนแบบนี้ไม่ตั้งใจฟังคนอื่นพูดเลย คนที่ด้อยค่าตัวเองจนคิดว่าอะไรๆก็เลวร้ายไปหมด ยิ่งได้แชทกันยิ่งเห็นชัด ส่งแต่หน้าเศร้ามาตลอด ผมมันโง่ ผมไม่ควรได้รับสิ่งที่ได้รับ เวลาเจอคู่เดทที่เป็นคนคุยด้วยยาก คือเขาก็อาจจะไม่ใช่คนไม่ดี แค่เคมีเราอาจจะไม่ตรงกัน อย่างคุณเป็นครูเหรอ ใช่ สอนชั้นไหนเหรอป.2 อายุกำลังน่ารักเลย ช่วงนี้ดีมากนะ เพราะเด็กยังชอบโรงเรียนอยู่ ฉันหันไปบอกเด็กเสิร์ฟคิดเงินเลยค่ะ ทำตัวเป็นกูรูผู้รู้ทุกอย่าง ฉันเคยกินมื้อเที่ยงกับคนที่เรียกเกลือว่าโซเดียมคลอไรด์แล้วก็เอาขนมปังมาอธิบายเรื่องคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนให้ฉันฟัง รวมไปถึงทฤษฎีวิวัฒนาการ เหมือนเขาขาดอะไรสักอย่างอะเมาตั้งแต่เดทแรกจนเรียกอูเบอร์ไม่ถูก แล้วฉันก็ต้องขับไปส่งคุณที่บ้าน คือคุณจะมานอนบ้านฉันไม่ได้ ฉันยังไม่ได้รู้จักคุณ ฉันก็เคยเมาอย่างนี้นะ แต่ก็คบกันอยู่ตั้ง2 ปีนะ ตอนแรกตั้งใจว่าจะแค่คืนเดียว ฉันก็เลยย้อมใจหนักๆจะได้ไม่ต้องประมาทแต่ก็ดันเมาเกิน เขาพาฉันกลับไปบ้านเขา แล้วก็เปลี่ยนชุดนอนให้ เอาพิซซ่ามาให้ฉันกิน ช่วยจับผมตอนที่ฉันอ้วก ฉันคิดว่าเขาคงไม่อยากเจอฉันอีกแล้วล่ะ แต่ว่าเขาไม่ถือเลย เราจะรู้จักคนได้ดีขึ้นเยอะ ถ้าได้เห็นเขาดูแลคนที่ดูแลตัวเองไม่ได้ ผู้ชายที่พาคุณกลับบ้านอย่างปลอดภัย ช่วยจับผมคุณตอนคุณนั่งบูชาโถส้วม พาคุณไปนอนโดยไม่ได้ล่วงเกินคุณ แล้วก็ยังอยากเจอคุณอีกครั้ง เป็นคนที่ควรเก็บเอาไว้ในชีวิตนะ คนที่คุยเรื่องเงินเยอะเกินไป ก็ไม่ใช่เดทนะ แต่ครั้งแรกที่เจอเพื่อนของแฟนผม คำถามแรกที่เธอถามก็คือ ผมทำงานอะไร ได้เงินเท่าไหร่ ผมไม่เคยลืมเรื่องนี้เลย และผมก็ไม่เคยสนใจเธอเลยตั้งแต่นั้น เล่นมือถือตลอดเวลา ถ้าหยุดเล่นสักชั่วโมงเพื่อคุยกับฉันไม่ได้ แล้วก็คบกันก็ไม่รอดหรอก คนที่คุยเรื่องแฟนเก่าไม่หยุด พูดขัดฉัน แล้วก็แนะนำฉันว่าควรใช้ชีวิตยังไง เขาไม่ชอบที่ฉันย้อมปลายผมเป็นสีทอง แล้วตลอดตอนที่เดทกัน เขาก็บอกว่าการกัดสีผมมันอันตราย นี่คุณ ฉันแค่อยากมาดินเนอร์ดีๆเท่านั้นเองนะ ผู้ชายที่คิดว่าการแซะผู้หญิงเป็นเทคนิคการจีบที่ดี มีเยอะมากจนน่าตกใจนะ มันไม่เหมือนที่คุณอ่านเจอใน wikiHow หรอก การแซะผู้หญิงไม่ได้ทำให้ผู้หญิงรู้สึกชอบคุณขึ้นมา มันทำให้เธอรู้ว่าคุณงี่เง่าต่างหาก ผมเคยนัดบอดกับผู้หญิงคนนึง เราแลกเมลกัน คุยกันอยู่สักพัก แล้วก็นัดวันเจอกันจริงๆ พอถึงวันนัด เธอส่งอีเมลแบบสอบถามมาให้ผม มีคำถามสัก 30 ข้อได้ เธอขอให้ผมทำก่อนจะเจอกัน พอดูคำถามแล้ว ผมก็บอกเธอไปว่าเราไม่เจอกันจะดีกว่า ผมไม่รู้ว่าเธอเป็นคนแบบไหน แต่ขอบอกว่าแบบนี้ตัดจบเลยครับ คนที่ไถมือถือตลอด ไปเดทครั้งแรกกับผู้ชาย มีอยู่ช่วงหนึ่งฉันขอดูอะไรสักอย่างในมือถือเขา ฉันจำไม่ได้แล้วว่าขอดูอะไรนะ แล้วเขาก็บอกฉันว่าเขาตั้งใจทิ้งมือถือไว้ในรถ ฉันประทับใจมาก แล้วเราก็ได้คบกันอยู่ตั้งเกือบปีหนึ่ง ผู้ชายที่จีบเด็กเสิร์ฟ คนโกหก โดยเฉพาะเรื่องเล็กๆ ก็ยังโกหก คนที่ไม่มีความเห็นกับอะไรทั้งนั้น ถ้าผมไปเดทกับใครแล้วก็ผมก็อยากได้คนมี passion กับอะไรสักอย่างนะ ความสะอาดโดยรวม ใช่ พวกคุณขาดเรื่องความสะอาด คนที่เอาแต่คุยว่าแฟนเก่าแย่แค่ไหน ถ้าแฟนเก่าคุณมันโรคจิตจริง แล้วก็คุณนั่นแหละอาจจะเป็นตัวปัญหาเอง พวกที่พูดแต่เรื่องของตัวเอง ผมเคยไปนัดบอดกับผู้หญิงคนหนึ่ง ผมรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเธอเลยนะ รู้ว่าเธอชอบดูหนังเรื่องอะไรกับแมว แล้วเธอก็ไม่ได้ถามอะไรผมเลย เวลาคุยก็กระโดดข้ามไปเรื่องโน้นเรื่องนี้ตลอด พอเดทกันเสร็จ เธอจะขอแลกเบอร์ ผมเลยถามเธอว่าผมชื่ออะไร แล้วเธอก็ไม่รู้ ผมเลยจ่ายค่าอาหารแล้วก็กลับ พวกที่หายใจดัง เคี้ยวอาหารไม่ปิดปาก ใจแคบ มารยาทการดื่ม ถ้าฉันปฏิเสธแล้วยังตื้อให้ดื่มอีก ฉันจะคิดว่าคุณมีปัญหาแล้วล่ะ หรือไม่คุณก็ตั้งใจมอมฉัน ซึ่งฉันก็ไม่เอาทั้งคู่ แล้วก็ผู้ชายที่ตื้อให้คุณไปบ้านเขา หรือขอมาบ้านคุณ ถ้าคุณเป็นคู่เดทที่ดีนะ ฉันก็อยากจะคบกันนานๆ ฉันไม่ชอบเลยเวลาผู้ชายชวนไปบ้าน หรือขอมาบ้านฉันเวลาเดทกันเสร็จ ที่แย่ที่สุดก็คือดันนางหงิกตอนฉันปฏิเสธเนี่ยสิ คนที่ไม่ถามอะไรฉันเลย เอาแต่เล่าเรื่องของตัวเอง น่าตกใจนะที่ผู้ชายเป็นแบบนี้เยอะมาก จะออกมาเดทกับคนอื่นทำไม ถ้าอยากพูดอยู่ฝ่ายเดียวเนี่ย ฉันเคยเจอคนมาเดทกันในสวนพฤกษชาติ ผู้ชายบอกผู้หญิงว่าเล่าเรื่องคุณให้ฟังหน่อยสิ แต่เขาก็ดันขัดจังหวะเธอเล่าเรื่องของตัวเองอย่างเดียว สุดท้ายเขาก็ขอไปบ้านเธอ เธอตอบว่านี่ไม่คิดจะพาฉันไปดินเนอร์ก่อนเลยเหรอ แล้วเธอก็ไปเลย เวลาไปเดทแรกมันจะมีตอนที่คุยเรื่องงานอดิเรกหรือความชอบ ผมไม่สนว่างานอดิเรกคุณคืออะไรนะ อาจจะเป็นเรื่องงี่เง่าก็ได้ แต่ขอให้ชอบอะไรสักอย่างอะไรก็ได้ สัญญาณเตือนของผมก็คือ ตอนเธอบอกว่าเธอไปร้านเหล้าเพราะเธอคิดว่านั่นคืองานอดิเรก ผมก็เผ่นเลยสิ ใครก็ตามที่ไม่เข้าใจว่าทำไมผู้หญิงต้องไปเดทแรกในที่สาธารณะสำหรับฉันคือคนที่สั่งเหล้า ตอนเดทแรกฉันมักจะนัดไปกินมื้อสาย เพราะไม่ต้องคาดหวังว่าจะไปต่อกันที่ไหน ก็ถ้าเกิดคุณสั่งเหล้าตอน 11:30 นวันเสาร์เราคงคบกันไม่รอดหรอก คนที่มีลูกติด คือฉันเป็นกำลังใจให้พ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวทุกคนนะ แต่ว่าฉันจะไม่เป็นแม่เลี้ยงให้ใครแน่ ในฐานะพ่อเลี้ยงเดี่ยว ผมเคารพคุณมากที่รู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำให้ตัดจบนะ เรื่องนี้ควรจะเอามาพูดกันก่อนเลยว่ามีลูกติดมาด้วย เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่รับได้ ผู้ชายที่ฉันเจอในเน็ตชวนฉันไปร้านซูชิใกล้ๆ เราคุยกันอยู่อาทิตย์หนึ่งจนฉันสบายใจที่จะออกไปเจอเขา เขามารับฉัน ตอนที่คุยกันบนรถก็ดีมาก ท่าทางเราจะเข้ากันได้ดี พอถึงร้านเขาสั่งซูชิราคา$100ได้ ส่วนฉันสั่งแค่ซูชิโรลกับของกินเล่น อาหารที่ฉันสั่งก็ราวๆ$30 ฉันชวนเขาคุย แต่ก็กร่อยอย่างรวดเร็ว เพราะว่าเขา ยุ่งเนี่ย เขามัวแต่ส่งข้อความในมือถือตลอดดินเนอร์ไม่สนใจฉันถ่ายรูปอาหารโพสต์ว่าร้านที่เรามามันดีมาก เขากินทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าโอเคเข้าใจละตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าเขามาไม้ไหนแล้วพอคิดเงินเขาก็ยังเล่นมือถือส่งข้อความหัวเราะกับคนที่มาคุยในโพสต์เขาไม่สนใจพนักงานเสิร์ฟรวมถึงบิลค่าอาหาร พนักงานวางบิลไว้อย่างสุภาพฉันมองเขาแล้วก็มองพนักงานเสิร์ฟ เขาไม่เงยหน้าจากโทรศัพท์เลยแล้วฉันก็กระซิบบอกพนักงานเสิร์ฟว่าให้แยกบิลเพราะเขามัวแต่เล่นมือถือก็เลยไม่เห็นน่ะพนักงานรับบิลไปแก้มาใหม่คราวนี้แยกเป็น2บิลแล้ว หน้าเขาตอนที่เห็นค่าอาหาร$100นี่ดูไม่จืด ฉันรูดการ์ดจ่ายของฉันรวมถึงทิปก้อนใหญ่แล้วเขาก็ถามฉันว่าอ้อแย่จังผมลืมกระเป๋าตังค์ขอยืมเงินคุณก่อนได้ไหมฉันทำไปเล่นมือถือบ้างแล้วก็เดินออกมาทิ้งเขาไว้ตรงนั้นตอนนี้ฉันเรียก Uber ไว้แล้วเพราะขามานั่งรถเข้ามาเนี่ย ไม่ต้องห่วงพนักงานได้ทิปจากฉันดีแน่นอนเพราะการที่คู่เดทของฉันห่วยแตกมันก็ไม่ได้เป็นความผิดของเขาซะหน่อยพวกมือปลาหมึกเคยไปดูหนังกันทีนึงอยู่ดีๆเขาก็ควักไอ้นั่นออกมาฉันก็อุ้ยมันมีคนอื่นอยู่ด้วยนะเธอแล้วนั่นก็เป็นเดทแรกด้วย ผมเคยไปเดทคู่กับผู้หญิงคนหนึ่งท่าทางเธอก็โอเคเดทก็สนุกมากแล้วเธอก็เอานิ้วก้อยแหย่หูดึงขี้หูออกมาแค่นั้นก็แหวะแล้วแต่มันยิ่งพีคตอนเธอเอาเข้าปากเนี่ยแหละ ผมตัดสินใจตอนนั้นเลยว่าไม่มีเดทที่สองแน่คนที่ทำให้ฉันนึกถึงพ่อฉันก็รักพ่อฉันนะแต่ฉันไม่มีทางคบกับคนแบบเดียวกับพ่อแน่ตอนที่ผมเจอพ่อตาของผมครั้งแรกผมก็ได้รู้ว่าผมตรงข้ามกับเขามากทีเดียวน้องสาวผมคบกับผู้ชายที่ตรงข้ามกับพ่อเหมือนกันแต่โชคร้ายตรงที่พ่อของเราเป็นคนดีมากแล้วเธอก็ดันคบแต่ผู้ชายไม่ได้เรื่องสุดท้ายก็ไปลงเอยกับคนที่มีนิสัยเหมือนพ่อมากทีเดียวถึงหน้าตาท่าทางจะไม่เหมือนพ่อเลย ส่วนเพื่อนร่วมงานผมนี่ตรงข้ามกำลังปวดหัวที่ลูกสาวไปคบกับผู้ชายแก่กว่าที่หน้าตาท่าทางเหมือนพ่อเธอไม่มีผิดและก็ยังทำงานอาชีพเดียวกันอีกเพื่อนของผมคนหนึ่งบอกว่าผู้หญิงที่ผมคุยอยู่ใน Facebook ชอบผม เราคุยกันสนุกมากทีเดียวเธอสนใจผมมากถามว่าชีวิตผมเป็นยังไงชอบอะไรทำนองนั้น ผมว่ามันก็ดีเหมือนกัน ผมก็จะไปหาอะไรให้เธอกินเพื่อนๆก็บอกเธอว่าผมสนใจเธอก่อนที่ผมจะพูดเองซะอีกแล้วเธอก็ชวนผมไปเดทเพื่อนๆก็ตื่นเต้นมากทีเดียวที่เราจะคบกัน แต่วันนัดท่าทางเธอเหมือนไม่พอใจใส่เสื้อโค้ทดำตัวใหญ่มาตอนนั้นเดือนเมษาด้วยนะเราไปร้านพิซซ่ากันแล้วเธอก็เล่นมือถือคุยกับใครสักคนแล้วก็พูดเรื่องแมวตลอดเวลาตลอดเวลาจริงๆพอพิซซ่ามาเธอก็หยิบไปกินโดยที่ไม่ได้วางมือถือหรือมองหน้าผมหรือหยุดคุยเรื่องแมวเลย ผมพยายามชวนคุยเรื่องอื่นแต่ดูแล้วเธอคงอยากให้ผมสนใจแมวเธออย่างเดียว พอกลับมาถึงบ้านผมผมก็คิดว่าพอดีกว่าผมบอกลาเธอขอให้เธอโชคดีกับแมวและถ้าอยากคุยกับผมก็ทักมาแล้วกัน แล้วเธอก็ไม่เคยคุยกับผมอีกเลย เพื่อนหลายคนบอกว่าเธอมาเล่าว่าผมเอาแต่มองหน้าอกเธอ ผมไม่เข้าใจแม้แต่นิดเดียว นี่ผ่านมา 13 ปีแล้วก็ยังไม่เข้าใจ0เต็ม 10 เลย คนที่ไม่รักษาความสะอาดหรือขาดความเคารพตัวเอง ไม่เคารพพนักงานให้บริการเหมารวมเชื้อชาติ เพศ ผิวสีอื่นอย่างรุนแรงโดยไม่มีหลักฐาน หงุดหงิดกับเรื่องเล็กๆง่าย มีความคิดแบบเล่นบทเหยื่อ คนที่ผ่านโลกมาเยอะหน่อย อาจจะมีแฟนเก่าที่บ้าๆบอๆจริง แต่ถ้าใครเกิดอ้างว่าแฟนเก่าทั้งหมดบ้าบอแล้วก็ขอให้รีบหนีไป เพราะเขานั่นแหละที่บ้าบอเอง ไม่มีใครมันจะโชคร้ายขนาดนั้นตลอดหรอก